ซีรีส์ใหม่ของช่องเรานะครับกับซีรีส์ป่านล่าเนื้อนะครับผมที่ไหนมีเนื้ออร่อยเราจะตามไปกินครับประเดิมร้านแรกของซีรีส์นี้ครับด้วยร้านเพ็ญจันทร์โภชนาตลิ่งชันนะเป็นร้านเก่าแก่เปิดมาแล้วหกสิบกว่าปีตั้งอยู่บนถนนเส้นทางผ่านประเทศตลิ่งชันครับและที่นี่นะครับเขาจะมีทั้งเนื้อสามชั้นเนื้อสดเนื้อตุ๋นเนื้อกรอบเอ็นเครื่องในอยากกินอะไรที่นี่เขาจัดให้เราได้หมดเลยครับมาถึงนะผมก็สั่งเมนูที่ผมกินเป็นประจำนะเกาเหลารวมครับเรียกได้ว่าเครื่องของเขาเนี่ยจัดเต็มแบบสุดน้ำซุปมีความหอมและมีกลิ่นของเนื้อตุ๋นด้วยส่วนอีกชามที่ผมสั่งมานะครับก็คือเส้นหมี่ขาวแห้งเนื้อกรอบล้วนนะครับผมเป็นคนที่ชอบกินเนื้อกรอบหลายมากและนอกจากเนื้อน่องนะครับเนื้อตุ๋นที่เนี่ยทั้งหวานทั้งนุ่มและไม่มีกลิ่นคาวเลยครับและตามคอนเซปต์นะของร้านเนื้อนะส่วนใหญ่ก็จะมีถ้วยสำหรับปรุงสูตรน้ำจิ้มในแบบตัวเองอยู่แล้วส่วนผมเป็นคนกินเผ็ดก็เลยจัดพริกไปเลยเน้นๆปกติเวลาถ้าเกิดเป็นน้ำซุปที่มันน้ำซุปสีนะผมจะใช้น้ำส้มที่เป็นน้ำส้มสายชูปั่นนะผสมกับเครื่องปรุงที่ผมชอบแต่ถ้าเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนี่ยผมจะใช้น้ำพริกส้มดองมากกว่าแต่สำหรับใครนะครับที่เป็นสายที่แบบว่าชอบกินเครื่องแน่นๆนะ